โดยทางสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงานสัมมนาการตลาดระดับภูมิภาคครั้งยิ่งใหญ่ สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงานสัมมนาการตลาดระดับภูมิภาค Thailand Marketing Day on Tour 2024 at Chiangmai หรือวันนักการตลาดสัญจร ที่สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีดร.บุรณินทร์ รัตนสมบัติ นายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรม
งานสัมมนาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิคทางการตลาดที่ทันสมัย และกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดชั้นนำเพื่อให้นักธุรกิจนักการตลาดผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัล ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ถือเป็นความร่วมมืออันดีระหว่างสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย และคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่สะท้อนความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านการตลาดของประเทศไทยครับ